เป็นเห็นวิ่งไปแล้ว ใช่ไหม
21
ลุยลุย
เขาไม่ต่อ
โปร5มาเมื่อไหร่ครับ
โปร5ขายแล้วครับ ไม่ของจีนนะ
ขายแล้วเหรอ
<laughs> อ่ะแย่พูดได้วะ
ใส่อะไรอ่ะ
อันนี้บางแสนครับ
และไอ้ที่เล่น Hyrox อ่ะไอ้คู่นั้นอ่ะ Hyrox
นี่ไงเมื่อกี้คุยกับพี่มาร์ทอยู่
เหรอมาเมื่อไหร่
มัน มาแน่
ทันไหม
อะไรครับ
ทันแข่งไหม
ได้เห็นแน่ แต่ว่าได้ใส่ไหมไม่รู้ มีให้เห็นในงานแน่นอนไปดูได้เลยครับ
กัปตันวิ่งกี่นาที
ผมกะ top 100ครับไม่ไหวแล้วมา
ครบ 100
top 100จากข้างหลัง โอ้ยดูคนแบบ ตั้งใจนี่มาก
ขออีกทีหนึ่ง10 กิโลของเราพร้อมไหมครับ
top 100นี่เดือด
สวัสดีครับ มีอาการเจ็บ น่าจะ ต้องวิ่งประคองแล้ว เจ็บน่องซ้าย แผลเดิม สวัสดีครับ เจอกิโลที่5แล้ว เรา ทนมาได้จนถึง5โล ไม่น่าเลย เจ็บไม่หนุกเลยวันนี้เลยไม่ได้ขอไอจีใคร ล้มไม่สิล้มไม่ดี สวัสดีครับ โพคาริสเวต
พี่หนุ่มอุทานให้ผมฟังหน่อยครับที่พี่ชอบพูด
อุทานว่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย พอใจยัง
ไม่พอใจครับ
สวัสดีครับ
ต้องยิ้มไหมคะเนี่ย
ชื่ออะไร
ชื่อนาตาลี
เราเคยเจอกันนะ
อ๋อเหรอคะ
Runner Journey
อ๋อ อ๋อเหรออ๋อเหรอสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ขี่จักรยานแล้วเหรอ
มาวิ่งแล้วค่ะ
โอเค
จะตายแล้วค่ะสู้ๆค่ะ
ขอไอจี
นาตาลีปัญญาวันค่ะ NATALIEPANYAWAN
โอ้ขาดใจตาย
จริงหมดแล้วกล้องตัดคือไปอยู่ข้างหลังแล้ว
9 โลแล้ว เดิน เจ็บแล้วไม่หนุก 53 นาที อีก500 เมตร โอ้ จะถึงแล้ว ตอนนี้ 54.22 เราจะเข้าประมาณ 55 55 55 แล้วกัน
น่ารักค่ะน่ารักสู้ๆค่ะนักวิ่งออกมาทางด้าน
54 5 51
แต่ว่าอย่าลืมไม่ห่วงนะครับมีท็อปร้อยมาด้วยนะ
55.10 55.10
หัวชมพูครับนิดเดียวครับ
เราจะเข้าที่ 55 55
และตอนนี้นะฮะขอ โค้ชเหรียญกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับโค้ชเหรียญจากอาดิดาสกับพี่เฟิร์นด้วยนะครับพี่เหรียญ 5 โลที4 วินาทีครับหลังจากที่ กลับมาครั้งนี้พี่เหรียญต้องยิ่งใหญ่แน่นอนนะพี่ชายของเรา
43